โซกเทยิน Camry ตัวนี้ สุดจัด อันนี้กำลังกำลังรื้ออยู่ เรียบร้อย ประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้ว รอเข้าไปแล้ว ทีนี้ปัญหามันคือมามาเปลี่ยนน็อต น็อตมันสั้นไป เห็นรอยติดไหมครับติดโช้ค เพราะล้อล้อมันกว้างเยอะไป ตัวนี้มันกว้างเยอะ พอตอนมาเขาก็ลองลองตัวนี้มา นี่น็อตมันสั้นไปเกลียวมันก็เลยไม่พอ มันเหลือสองเกลียวสามเกลียวนะครับ อันตรายก็เลยเปลี่ยนน็อตใหม่ จบแล้ว เกือบเสร็จ เดี๋ยวคู่หลังประกอบเรียบร้อยอันนี้ก็เหมือนกันลงมาดูทรง ปรับความเหนืดเรียบร้อย ล้อขอบยี่สิบ เรียบร้อยตอนนี้กำลังดูทรง เข้ามาตั้งศูนย์ เรียบร้อยครับรอส่งรถลูกค้า หน้าหลัง ข้างหน้าสองนิ้วสอด ข้างหลังประมาณสามนิ้วสอด ขับสบายเข้าบ้านได้ ล้อขอบยี่สิบ ยางสองสี่สามห้ายี่สิบ ร้อยดูมุมสวยๆ แล้วรอ งบสามหมื่นกว่าบาท ขับบนพรม นุ่มๆสไตล์แม่บ้าน ไม่กระด้าง เรียบร้อยครับผม โช้คในราคาสามหมื่นกว่าบาท ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบาย ทุกท่านที่เข้ามารับชม